ขณะนี้คุณผู้ฟังอยู่ในช่วงของรายการเพื่อนใจแฟนเพลง กับหอยโขง เหมือนเดิมครับ ผลงานเพลงเพราะๆที่เราฟังและก็
นี่มี มะละกอ แล้วก็
ฟัง
เกษตร
ของเราทุกเมื่อ
ข้าว
ที่ติดตามรายการของเราครับ
นะครับ นะมีมะละกอ
เพลงที่ผ่านไป
ที่เราปอกนะครับ
เพลงลูกทุ่งเพราะๆ เพลง เก่าบ้างใหม่บ้างก็สลับสับเปลี่ยนกันไปครับทุกงานเพลงที่เราคัดสรรมาให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกัน
อารมณ์ดีครับ นะ พื้นที่
อย่าง
กว้างนะครับ
ความสุข
นะพื้นที่กว้าง
และก็อยู่ด้วยกันช่วงนี้ครับ
วิ่งเล่นได้สบาย นะครับ
อยู่ให้มีความสุข บางครั้งก็อาจจะมี หลายคนที่ถูกนินทาใส่ร้ายป้ายสีก็มี
ก็ เลี้ยง อารมณ์ดี นะครับเลี้ยงอารมณ์ดี
บางคนก็เครียดเครียดเครียด
นะครับอย่างนี้ครับทุกวันครับ
กับคำใส่ร้ายป้ายสี